เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีร่มรื่นนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่กว้างขวางมากเลยรอบๆก็เป็นแปลงเกษตรเป็นพื้นที่ว่างครับโปร่งโล่งสบายไม่แออัด ตัวบ้านพื้นที่ถึงหนึ่งไร่เลยครับมีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้จัดสวนกันได้สบายๆ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงตัวบ้านสวยงามพร้อมอยู่ มีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงครับห้องโถงใหญ่มาก มีระเบียงด้านหน้าครับไปนั่งเล่นกันได้สบายๆแถมแอร์ให้ด้วย มีบ่อบาดาลครับไม่ต้องกลัวขาดแคลนน้ำดูดน้ำขึ้นมาใช้ได้สบายๆ แล้วก็ขุดสระน้ำขนาดเล็กไว้ด้วยครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมใช้ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่ ทำเลดีบรรยากาศดีครับหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองคุ้มๆบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งไร่ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้อยู่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับใกล้กับอำเภอใกล้โลตัส ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสกายวอล์คแค่เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเอง เดินทางจากกรุงเทพหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับก็ชั่วโมงกว่าๆก็ถึง สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ